สวัสด,ดีทุกคนวันนี้มาพบกับวันดี VPS วันนี้เขาจะพาทุกคนไปกินอาหารเวียดนามที่เขามากที่สุดเนาะ let's go <S มาแลว้วมีเพ็ดของข้าก็จะประกอบมีมึกประกอบอนมจีนมวกิ้นกับกุ้งเพ็ดเข็มผสมประสานกันเนาะมันมีไก่เจบเกิมกับจีนเพ็ดรับเก่าขออนุญาตไปกินกันเน,ะนาะกินล้วเ้าจะอเขาน,น,นี่จะแมนเฟิ่อจากกาเอาเนาะ ก็จะมีมะนาวแล้วก็มีผักกาดหเอมประมาณนี้เครื่องปรุงก็จะมีริกช,ชัยน้ำปลาแล้วก็มะเขือแล้วก็น้ำตาลเราก็จะปรุงนาะใจะน้ำตาลมะเขือก็ประมาณนี้ ้ำป้าเวียดนามเราจะเป็นยังงอ้หลายเกินเราเดินมนาวเดินมาแล้วฝนตกเลยเขาขออนุญาตไปกินกันเนาะหลังจากเขากินแล้วเขาก็จะไปกินเมนูต่อไปเลย เน่ปลเดาออกมาแล้วอันนี้บอจะเป็นแจวมันตุ้มอะไนี้นะแจวมันตุ้มม้ำตุ้มก็คือจะกระปิเนาะจะเค็มนิดนึงแค่นั้นค่ะบอลจะบีบมะนาวใส่ในนี้ต้มๆๆๆๆเอานทน,น,นี้ก็อืมโอนี่มันจะมีอนนืต้องอื ยิ่งขุ้นไปมแล้วก็มีพัก<ส>

รสาตมันจะเซ็บเนอะมันจะหอมตุกกุ้งแหงก็ท้ายนี้เฮาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดนเดอร์แล้วพบกันในครั้งต่อไปบ๊ายบาย